ก็สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำปลาดุกร้าทอดกรอบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็จะมีปลาดุกร้า มีหอมแดง มีพริกขี้หนู และก็ผักชีนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกัน เริ่มจากนะคะ อันดับแรกเราไปทอดปลาดุกกันก่อนนะคะ
ยังไหนบอกผ้าหมดแล้วเดินไปดูซิที่ราวมีผ้าห่มเปล่า เดินไปดูที่
นี่นะคะก็จะได้ปลาดุก ถุงนึงก็จะมีประมาณสี่ตัว กลิ่นแบบหืมหอมสะใจมากนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาทำการบั้งปลาดุกนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าการบั้งปลามันจะทำให้แบบว่าสุกเร็วขึ้นนะคะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือไหม้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ทอดไม่เป็นหรือใช้ไฟแรงเกินนะคะเนี่ยค่ะ หน้าตาของปลาดุกหลาก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเราจะมาบั้งกัน เอาบั้งเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะ แล้วก็ทอดกัน ต่อมานะคะ เราก็จะมาเตรียมการตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันใส่ลงไป รอให้น้ำมันร้อน แล้วก็ก็ทอดสักประมาณไฟปานกลาง ปลาสี่ตัวเราก็กะดูนะคะ ว่าน้ำมันประมาณไหนน่าจะพอเสร็จแล้วเราก็รอนะคะ ตั้งกระทะให้ไฟนะคะ ให้มันร้อน รอสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะปา อ่า ตอนนี้นะคะ กระทะน้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไป เราก็พลิกกลับเอาตามความชอบ
ไม่ต้องบ้วน
นี่นะคะ เสร็จแล้วมาค่ะ เราจะเริ่มจากการซอยหัวหอมก่อนนะคะ อันนี้เอาตามชอบนะคะ ใครจะหั่นเล็กหั่นใหญ่ หอมเล็กหอมใหญ่ หอมแขก หรือใครจะไม่หั่นโยนลงไปทั้งหัวก็แล้วแต่นะคะก็จะใช้ประมาณสามหัวนะคะ เพราะว่าหัวหอมค่อนข้างหัวใหญ่ นี่นะคะ เราก็จะได้หัวหอมซอยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปหั่นพริกกันนะคะ พริกขี้หนู ต่อไปจะเป็นพริกขี้หนูนะคะ อ่า นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ใครจะใส่เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็อันเล็กใหญ่ก็ตามที่เราชอบ หรือจะไม่หั่นใส่ทั้งเม็ดลูกโดด เอาเลยค่ะ ตามใจตามสบาย ชอบกินแบบไหนก็จัดไปแบบนั้น ก็แล้วแต่นะคะ ถ้า ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากเราก็ใส่พริกเขียว แต่ถ้าเราชอบเผ็ดมากหน่อยเราก็ใส่พริกที่เป็นสีแดงๆผสมไปด้วย หรือใครจะใช้พริกแดงอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะ บอกแล้วว่ามันไม่มีสูตรตายตัว ขึ้นอยู่กับความชอบของ คนที่รับประทาน อันนี้ก็จะใส่ผสมกันนะคะ ระหว่างสีเขียวกับสีแดง ให้มันดูสวยงามด้วย แล้วก็ไม่ ไม่เผ็ดมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าที่บ้านนี้ก็อยู่กันหลายคน บางคนก็ชอบทานเผ็ดมาก บางคนก็ชอบทานเผ็ดน้อย นะคะ เราก็จะใส่คละๆกันไป ระหว่างพริกสีเขียวกับพริกสีแดง ที่หั่นทีละเม็ดนี่ไม่ ไม่ใช่อะไรนะคะ บางคนบอก โอ๊ย ทำไมไม่หั่นทีเดียวหลายเม็ดล่ะ อ๋อ ไม่รีบค่ะ ทำวันนี้กินพรุ่งนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่แบบว่า ทำเยอะๆแล้วมันจะแบบว่า ลนอ่ะ ก็เลยแบบเออ ทำทีละอันนะคะ ค่อยๆทำไป อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ในส่วนของพริกขี้หนู เราหั่นเรียบร้อยแล้ว ใครจะกินมากน้อยก็แล้วแต่ความชอบนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ จริงๆคือเขาไม่ใส่กันหรอก แต่ว่าที่บ้านเนี้ยชอบกินค่ะ ก็เอาตามใจคนทำอะเนาะ คนชอบอยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป ยังไงก็กินได้หมดอยู่แล้ว นะคะ อันนี้หั่นไว้อยู่แล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เพราะว่า ก็ หั่นเก็บไว้นะ เผื่อไว้ใช้ทำความอร่อยเลย สิ่งที่ลืมไม่ได้ แต่ <laughs> ลืมไปแล้วค่ะ ตอนแรกนะคะ พอดีแม่บอกว่ามันต้องใส่ด้วยมะนาวไม่ใส่ได้ไง ก็เลยไปเอามาใส่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะหั่นแบบไหน ใครโบราณก็หั่นนะคะ ผ่าตามขวางเป็นสองซีกเท่านั้นนะคะ ใครที่แบบว่าไม่สนใจสนโลกอะไรอยากหั่นตามใจฉันยังไงก็อ่ะแล้วแต่ขอให้มันบีบได้นะคะ ของเราก็จะใช้เลือกวิธีการหั่นตามใจไม่สนโลกนะคะ ถ้าเป็นสมัยโบราณนี่คือโดนตีแน่ๆนะคะ หั่นแบบนี้ อ่าอ่ะเราก็จะได้เป็นซีกๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพอเราทอดเสร็จนะคะ เราก็จะมาบีบมะนาวโอ้ย น้ำลายแตกแล้วค่ะนะคะอ่ะอันนี้เราก็จะเตรียมไว้ก่อนในส่วนของมะนาว เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกันโดยอันดับแรกเราทำอะไรคะ โรยเข้าไปค่ะโรยเข้าไปค่ะหัวหอมนะคะโรยเข้าไป โรยเข้าไปตามชอบนะคะ มันก็ใส่ไปเลยนะคะโรยโรยเข้าไปโรยเข้าไป นี่โรยเข้าไป
ไม่ ไม่เอาค่ะ
ตามด้วยพริกนะคะใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ผสมผสานระหว่างสีเขียวกับสีแดงใส่เข้าไป นะคะแล้วก็ บ้านนี้เขาจะชอบกินแบบนี้บ้านอื่นไม่รู้แต่บ้านนี้กินใส่ผักชีเข้าไปด้วย
ไม่ ไม
นะคะมันอร่อยดี
่
นะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะตามด้วย
อืม
หัวใจสำคัญของเราคือของมะนาวนะคะบีบมะนาว โอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วทะเด ปลาดุกร้าทรงเครื่องแล้วไว้พบกันใหม่นะคะคลิปต่อไปไม่รู้เหมือนกันจะทำอะไรอันไหนน่ากินเดี๋ยวมาลงใหม่ บ๊ายบาย
ไฟอุ้ย
ไฟมันเลย
ไฟมันบูม ไฟมันบูมป้าป้า ช่วยด้วย
ไฟ
ให้
ไฟบูมอะไร
ไฟบูมโป๊ะ
ช่วยด้วยไฟบูมป้า
ว้าย ว้ายน่าแหกใจ
เฮ้ย
ไฟบูมอัปป้าน่าแหกไปแล้ว
ว้าย ป้าไม่น่าแหก ป้าระวัง
ปาไฟบูม ตกใจหมดเลย โอ้ย
YouTube ปลาร้าไฟลุกกัน <laughs>
โอ้ถ่ายทำไม